ทานตามไตไม่ได้ทานตามใจ ผมอยู่กับคนไข้ ผมไม่อยากพูดให้มันเท่นะ งานวิจัยและพัฒนาการที่จะดูแลสุขภาพมนุษย์เนี่ย
อืม
มันต้องอยู่กับมนุษย์ มันไม่สามารถอยู่ในหลอดทดลองได้ อายุมันเปลี่ยนการกินเปลี่ยนนะ
ครับ
และสุขภาพต่อไปนี้ยิ่งคนสูงอายุนะ ยิ่งต้องกินตามไต
ฮะ
เพราะไตเนี่ยมันจะเป็นตัวขับของเสียพวกนี้ขั้นสุดท้าย
ของเสียจากโปรตีนทั้งหมดเนี่ย
โปรดรับประทานด้วยความระมัดระวังไตทำงานหนักมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะถนอมไตเนี่ย ไม่ใช่การงดกินเค็ม เรากินเค็มเนี่ยในระดับสมดุลพอดีพอดี ไม่ได้ทำให้ไตเสีย แต่ถ้าคุณกินโปรตีนเกินกว่าที่ไตทำงานทันต่อเนื่อง ไตคุณจะลดค่าการทำงานลงทุกๆเดือนทุกๆปี ชัดเจนนะผมอยู่กับคนไข้มา10 ปี
อืม
ติดตามพฤติกรรมของเสียในเลือดที่เรียกว่า blood urea nitrogen หรือว่า BUN เนี่ย แล้วมีความสัมพันธ์กับการทำงานของไต ที่มันดีขึ้นหรือมันลดลง เมื่อไหร่ที่ไอตัว blood urea nitrogen ตัวเนี้ยต่ำๆเนี่ย ไตมันจะทำงานเบา ไอตัวกรองมันเขาเรียก nephron เนี่ยมันจะไม่ถูกอุดตัน
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันสูง
ครับ
มันจะมีการอุดตันทำให้การกรองมันลดลงลดลงเรื่อยๆ ถ้าเราสูงวัยนะไตเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมลง
ฮะ ฮะ
เราต้องมากินตามไตโปรดไปประเมินไตของคุณว่าอยู่ระดับไหน อายุมันเปลี่ยนการกินเปลี่ยนนะ
ครับ
และสุขภาพคุณเนี่ยอย่าคิดว่าโปรตีนเป็นอาหารพระเอก ให้คิดว่ามันเป็นไบโพล่ามันมีดีแต่ก็มีเสีย ในช่วงวัยเด็กมันอาจจะดูดี พอในช่วงโตเต็มวัยมันอาจจะสมดุล
ครับ
พอเริ่มอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราต้องถอยโปรตีนลง
อืม
ข้อเสียของมันเนี่ยก็เกิดจากคุณกินโปรตีนผิดชนิดที่มันย่อยยากแล้วมีของเสียเยอะ แล้วก็กินมากเกินไปด้วย
อืม
ส่วนข้อดีคือมันจะให้สารที่ร่างกายต้องเอาไปซ่อมตัวเองก็คือกรดอะมิโน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนเนี่ยมันต้องได้จากโปรตีนเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าในอาหารหมู่อื่นมันไม่มีกรดอะมิโน
ครับ
เราต้องอาศัยโปรตีน
ครับ
นั้นโปรตีนก็ยังเป็นอาหารจำเป็นที่ต้องทาน แต่ทานด้วยความพอดีกับช่วงอายุ ในวัยเด็กเราก็รู้เราต้องกินโปรตีนเยอะ เพราะว่ามันต้องซ่อมและก็สร้าง
สร้างให้โตกว่าเดิม
แต่พอเราสูงวัยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการซ่อมมันน้อยลงด้วย
อืม
แล้วข้อสำคัญไตเราเริ่มแย่แล้วเรายิ่งไปกินโปรตีนเยอะนะมันจะยิ่งเกิดสะสมไอ้นี่คือตัวแก่เร็วเลยทำให้เราโทรมเร็ว
ไอ้ของเสียที่เกิดจากการย่อยโปรตีนเนี่ยแหละ
ใช่